ในประเทศที่แสงไฟจากห้างยังเปิดสว่าง หลายล้านคนกลับมืดมนอยู่ในใจ ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนไทย สิบสามจุดสี่ ล้านคนป่วยจิต และในหนึ่งปีมีคน ห้าพัน คนที่ตัดสินใจจบทุกอย่างด้วยตัวเอง วันนี้เพชรจะพาทุกคนมาฟังรายงานที่สะเทือนใจที่สุดในรอบปีนะคะ เพราะนี่คือรายงานสุขภาพคนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย สสส และมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ที่เพิ่งเผยแพร่ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ข้อมูลในรายงานฉบับนี้ไม่ได้พูดถึงแค่สุขภาพกายค่ะ แต่ชี้ชัดว่าคนไทยกำลังทุกข์ทางใจแบบไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อน คนไทยกว่า สิบสามจุดสี่ ล้านคนนะคะ เคยเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตหรือโรคจิตเวช ทุกปีมีคนพยายามฆ่าตัวตายประมาณ สามหมื่น คนค่ะ และมีมากถึง ห้าพัน คนนะคะ ที่ฆ่าตัวตายสำเร็จ กลุ่มเปราะบางที่สุดคือเด็ก แปดถึงยี่สิบสี่ ปี และผู้สูงอายุค่ะ คนสองกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มแรกคือเด็กที่พยายามจะหาตัวตน แต่ถูกตัดสินตลอดเวลา กลุ่มที่สองคือผู้สูงอายุที่รู้สึกไม่จำเป็นกับสังคมอีกต่อไปแล้ว ถ้าเด็กสมัยนี้นะคะ เข้มแข็งเหมือนเหล็ก สังคมกำลังเอาค้อนมาทุบซ้ำโดยไม่รู้ตัวค่ะ เด็กไทยหลายคนนะคะ ต้องเติบโตด้วยแรงกดดัน ทั้งจากโรงเรียน พ่อแม่ ครู โซเชียล และค่านิยม ต้องสำเร็จเท่านั้นถึงจะมีค่าค่ะ หลายคนนะคะ จึงหันไปพึ่งความสุขปลอมอย่างเช่น เกม บุหรี่ไฟฟ้า สารเสพติด เพื่อเอาชนะความเครียดที่ไม่มีใครฟังเขานะคะ ในรายงานนะคะ ยังพูดถึงอีกหนึ่งวิกฤตที่อันตรายไม่แพ้กันนะคะ คนรุ่นใหม่ค่ะ ไม่อยากมีลูกเพราะลูกคือภาระ ไม่ใช่เพราะไม่รักเด็ก แต่เพราะไม่มั่นใจว่าจะรับผิดชอบชีวิตอีกชีวิตได้ไหวหรือเปล่า จากข้อมูลนะคะ พบว่าอัตราการเกิดลดลงเรื่อยๆค่ะ จนเข้าใกล้ภาวะเกิดน้อยกู่ไม่กลับ เมื่อรวมกับปัญหาจิตใจที่พังในกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุ นี่อาจกลายเป็นนะคะ พายุสมบูรณ์ของวิกฤตประชากรไทยในอีกไม่เกิน สิบ ปีข้างหน้าค่ะ แล้วเราจะรอดจากวิกฤตตรงนี้ได้ยังไงนะคะ นายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชระไพบูลย์ ผู้จัดการสสสนะคะ บอกไว้ชัดเจนว่าข้อมูลนะคะ ว่าคนไทยมีความสุขมากขึ้น อาจจริงแค่ในกลุ่มคนที่ชนะในสังคมเท่านั้นค่ะ แต่คนที่อ่อนแอกำลังถูกโจมตีทุกวันจากระบบที่ไม่ยอมฟัง แสงเล็กๆจากปลายอุโมงค์นะคะ ถ้าเราอยากให้สังคมไทยดีขึ้น อย่ารอให้รัฐบาลเปลี่ยน แต่เริ่มเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนเลยค่ะ เริ่มจากการไม่ตัดสินคนที่ล้มเหลว รับฟังเด็กให้มากขึ้น ดูแลพ่อแม่ที่เหนื่อยกับการมีชีวิตอยู่ สังคมที่มีความเข้าใจมากกว่าคำตัดสิน จะเป็นสังคมที่รักษาคนได้แม้กระทั่งจิตใจที่แตกละเอียดแล้วก็ตามนะคะ หากคุณกำลังรู้สึกแย่นะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ โทรสายด่วนสุขภาพจิตนะคะ หนึ่งสามสองสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าหากคิดว่าตัวเองยังไม่ถึงขั้นต้องโทรปรึกษานะคะ ก็หาเพื่อนที่เราไว้ใจได้นะคะ พูดคุยค่ะ หรือคนในครอบครัว วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย